โก้เข้มข้นเหนียวหนึบ เสาร์อาทิตย์ไนท์มาร์เก็ตริมน้ำบ้านโป่ง โก้หนองโพโกโก้จริงๆ
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ Share Story อีกเช่นเคย พามาบรรยากาศสุดชิลที่นี่เลย ริมน้ำบ้านโป่ง ที่นี่นะเขามีตลาดตอนเย็นๆ คือแบบ feel ดีมากๆ และที่สำคัญพามากินโก้หนองโพโกโก้จริงๆ ตึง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 แหมเพลงสาวบางโพนี่ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าเขาโก้กันแค่ไหนไปดู
แค่ชื่อร้านก็คือชอบมากๆ อ่านแล้วจังหวะมาเลย มีความหมายเป็นนัยๆด้วย เพราะที่ร้านจะใช้นมหนองโพแล้วก็โกโก้ที่เข้มข้นจริงๆ มาถึงไม่รอช้าหยิบบัตรคิวเลย คิวแรกกันไปเลยจ้า เมนูที่ร้านจะมีให้เลือกถึง สาม แบบ สาม สไตล์ โก้เข้มข้น ขมคอ หวานนิดๆ สายชอบโกโก้จัดเมนูนี้ โก้หวานเหนียว เคี้ยวหนึบหวานฟินฟิน สายนี้ฟินสุด โก้หนึบละลายในปาก ราคาก็คือน่ารักมาก สี่สิบห้า บาททุกแก้วเลย แต่ใครที่ชอบความสุดๆนะ สามารถเพิ่มช็อตได้ สิบห้า บาท มาต่อกันที่สไตล์ที่สาม โก้กลมกล่อม หอมนุ่ม หวานกำลังดี สายละมุนอันเนี้ยแนะนำเลยว่าต้องโดนอยากให้ลองจริงๆนะทุกคน ต่อให้คนต่อแถวเยอะแค่ไหนอะ เราหยิบบัตรคิวรอแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว นมที่ร้านเขาเนี่ยนะจะเป็นสูตรพิเศษ หอมมันมากๆ เขาไม่ผสมน้ำด้วยแหละ มันดีต่อใจ จัดไปในเน้นสามแก้วไม่รอช้า โก้เข้มข้น โก้หวานเหนียว โก้กลมกล่อม หุย ก็ของหวานมันดีต่อใจ เราจะอดใจไหวกันได้ยังไงล่ะเนาะ ดูบรรยากาศคือดีมาก แดดร่มลมตกกินโกโก้เย็นๆสักแก้วนี่คือฟินสุดๆ ใครยังไม่หนำใจหรืออยากเอาไปฝากคนที่บ้าน ร้านก็มีเป็นชุดแยกให้ แพ็คอย่างดีไม่ต้องกลัวหกเลอะเทอะ ฟังทางนี้ ใครไม่ได้อยู่ราชบุรีไม่ต้องเสียใจไปนะ ก็ได้กันทั่วไทยเลย ส่งความอร่อยให้ถึงมือ มีบริการส่งรถเย็นถึงมือลูกค้าวันถัดไปเลย แบบเย็นๆ ชื่นใจ สั่งเลยที่เพจโก้หนองโพโกโก้จริงๆ มาเดินเที่ยวตลาดแดดร่มๆ เย็นๆ ชิลๆ แล้วอย่าลืมสั่งโก้หนองโพโกโก้จริงๆสักแก้ว กินให้ชื่นใจชื่นอุรากันด้วยนะ